สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าน้องชม คลิปนี้เปิดตัวด้วยรอยยิ้มอีกแล้วน้องชม งวดที่ผ่านมาเลขของช่องแพรพารวยหวยรายวันเนาะคุณผู้ชม แตกถึงสามเซียนเลยนะคะลาวพัฒนา เขาคักเขาเน่นะคะงวดที่ผ่านมา แตกถึงฮานอยแล้วก็แตกถึงลาวเลยนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาอีหลีนะคะ คลิปนี้จะมาปล่อยสูตร ของแม่ริมโขงสูตรพ่อโพธิ์ชัยแล้วก็สูตรเซียนวาปีปทุม ให้ได้พิจารณากันคือเก่าน้ำชม หลังจากที่รับทรัพย์กันไปรัวๆแล้วนะคะ จะไม่ให้เบิ่งสูตรแม่ริมโขงงวดที่ผ่านมาก่อนน้ำชม งวดที่ผ่านมาแตกโตเน้นเต็มๆคือฮานอยปกตินะคะ หนึ่งสี่ตัวนี้เข้าตรงๆบ่ได้กลับเลยน้ำชม พอมาฮอดลาวพัฒนานะคะ เลขที่ออกคือห้าสี่ตัวนี้นะคะห้าสี่สี่ห้า เข้าตัวเน้นต่อเนื่องน้ำชม แตกเทิงฮานอยปกติแล้วก็แตกเทิงลาวพัฒนา เข้าตัวเน้นเทิงสองรอบเลยนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาอีหลีเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมานะคะ ผู้ใดรับทรัพย์กันไปแล้วเนาะค่ะยินดีนำ ผู้ใดบ่ทันได้ลุ้นต่อเนาะชมงวดนี้ สูตรแม่ริมโขงได้คัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาคือเก่านะคะ ในงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ งวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้มีเก้ากับศูนย์เนาะคะ จัดคู่ชุดเต็มสิบชุดสิบหางน้ำชม คือศูนย์เก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าหกนะคะเน้นให้หาชุดหางคือเก่ามีศูนย์เก้า สามเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งเน้นๆน้องชมเลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือสามศูนย์สอง สองเก้าสามแล้วก็สี่ศูนย์หนึ่งนะคะมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเป็นสูตรฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนามัดรวมนะคะเล่นได้ ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยน้องชมอ้าว ต่อไปจะเป็นสูตรพ่อโพชัยน้องชม สูตรพ่อโพชัยงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับเลขพ่อเฮากะบ่ผิดหวังคือเก่าน้องชม งวดที่ผ่านมา สูตรพ่อโพชัย ลาวพัฒนาแตกจังๆอีกแล้วน้องชมห้าสี่ตรงๆเลยนะคะงวดที่ผ่านมา ยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานหลายๆนะคะสำหรับ คนที่ได้เล่นลาวพัฒนาหกตัวนะคะแตกตัวเน้นจังๆเลยน้องชมสองแปดแปดสองแตกทึ่ง สองแปดแล้วก็แตกทึ่งห้าสี่เลยนะคะงวดที่ผ่านมา ปังอีหลีนะคะสำหรับ เลขโตเน้นของ พ่อโพชัยเฮาน้ำชมงวดนี้ พ่อโพชัยคัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาเลยนะคุณผู้ชมพอเฮา เพิ่นเป็นคนดวงดีเลยงวดนี้ เป็นงวดวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ งวดนี้พอเฮาคัดให้เน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชมมีเก้าสอง ศูนย์แปด สองสอง หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะคะ พอเฮา ฟันเน้นๆเลยท่านผู้ชมมีเก้าสอง ศูนย์แปด สองสอง หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์พอเฮามักหลายนะคะ แล้วก็เลขสามตัวพอเฮาคัดให้สี่ชุดสี่หางมีสี่เจ็ดหนึ่ง หกสี่หนึ่ง สามศูนย์หกแล้วก็เก้าหนึ่งศูนย์น้ำชมมักชอบสูตรพ่อโพชัยแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อฮานอยพอเฮาฟันเน้นไปที่น้อยปกตินะคะแล้วก็ลาวพัฒนาเน้นไปที่ เลข หกตัวเนาะค่ะสองตัวล่างแล้วก็เลขบนกับปกติน้ำชมมักชอบกะพิจารณาเอานะคะแนวทางก็คือแนวทางน้ำชมในคลิปนี้มีสูตร เซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณาคือเก่าน้ำชม งวดที่ผ่านมา เลข เซียนวาปีปทุมบ่เฮ็ดให้ผิดหวังน้ำชมแตกเทิงฮานอยแล้วก็แตกเทิงลาวพัฒนาเลยนะคะเลขลาวพัฒนาพอเฮาจัดให้ เก้าหนึ่งนะคะเลขออกหนึ่งเก้าเต็มๆน้ำชมแล้วก็ฮานอยแตกสามน้อยรวดเลยนะคะงวดที่ผ่านมา แตกตั้งแต่น้อยพิเศษเลยนะคะแปดศูนย์เขาโตเน้นเต็มๆเลยนะคะ พอมาหอดน้อยปกติเลขที่ออกคือหนึ่งสี่น้ำชมหนึ่งสี่ตัวนี้มาตรงๆต่อเนื่องนะคะ รับทรัพย์รัวๆแล้วพอมาหอดฮานอย วี ไอ พี เลขที่ออกคือ หนึ่งแปดนะคะ พอเฮาจัดให้แปดหนึ่งปังคือเก่าน้ำชม รับทรัพย์กันไปรัวๆแล้วยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา ปังคักปังแน่นะคะเลขช่องแพรพารวยงวดนี้ จะมีเสียงสัมภาษณ์ของเซียนวาปีให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใด ตรงใจเจ้าของบอให้ซีเฟนช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮานะคะให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีไหมล่ะ
โอ้ ยวันนี้ยิ้มเปิดตัวด้วยแล้วยิ้มนะพ่อเนาะเมื่อวานนี้
อืม
เฮาแก้แค้นได้สำเร็จนะพ่องวดที่ผ่านมาเนาะวันพุธเนาะ ปังอีหลีนะคะ
แม่น
แตกเทิงฮานอยแตกเทิงลาวพัฒนานะคะฮานอยเขารั่วหลังจากที่ ชวดไปสองงวดนะพ่อสองงวดมือว่านนี่แตกคักอีหลีนะคะ มือวันพุธเนาะคุณผู้ชมอ้าวยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานอีหลีนะคะ ผู้ใดได้โชคได้หมานหลายก็อยากแบ่งแบ่งปันน้ำใจให้พ่อเฮาก็ติดต่อขอเบอร์ผ่านช่องแพรพารวยได้เลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าได้เข้าก็เข้าคักแบบนี้อีหลีนะพ่อเนาะ เลขรายวันพ่อเฮา
แม่นมันได้เข้าลูก
ค่ะก็ยินดีนำหลายๆ
ห้าน้อยเขามันได้เข้าเมื่อวานนี่เมื่อวานก็แตกสามน้อยอีกไหมลูก
ค่ะคันได้เข้าเพิ่นเข้ารัวๆหลายมื้อเนาะพ่อเนาะ
เออเออมีแต่ตัวตรงๆเลยเมื่อวานนี่
ค่ะ
สามน้อยเลย
ค่ะมื้อนี้ให้เขาต่อเนื่อง
แตกตาน้อย แตกตาน้อยอันพิเศษปกติ วี ไอ พี เข้าหมดเลย
แตกน้อยเน้นๆเลยนะพ่อเนาะอ้าว
เออ
เปิดตัวด้วยรอยยิ้มแล้วเนาะผู้ชมมื้อนี้วันศุกร์เนาะค่ะศุกร์ที่สามสิบเอ็ด รุ่นผู้รายวันกับพ่อเฮาต่อเลยนะคะมื้อนี้ลาวพัฒนากะให้เขาต่อเนื่องเนาะพ่อเนาะ อ้าว
แม่นลูก
หลังจากรับทรัพย์กันไปรั่วแล้วมื้อนี้แยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยคือเก่าเนาะพ่อ มื้อนี้
อืม
ลาวพัฒนาเลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ
มื้อนี้วิ่งสามกับสี่เวลา
เนี่ยนะลาวพัฒนา งวดนี้วิ่งสามกับสี่ค่ะพ่อ จับคู่ค่ะที่นี่
จับคู่มีสามห้าสามหกสามเจ็ด
จับคู่มีสามห้า สามหกแล้วก็สามเจ็ดค่ะพ่อ
แล้วนี่ก็ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์
สี่แปด สี่เก้าแล้วก็ สี่ศูนย์ค่ะพ่อ
แล้วนี่ก็ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์
แล้วก็มีห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็ ห้าศูนย์นะพ่อ อ่า
เออ
จัดให้น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันก่อนคือเก่าเนาะค่ะวันนี้พ่อเฮาฟันให้เก้าชุดเก้าหางมีสามห้า สามหก สามเจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปดห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์ถูกต้องนะพ่อ
เออถูกต้องแล้วล่ะ
อ่า อ่า มื้อนี้เน้นตัวใดเนี่ยครับพ่อลาวเฮามื้อนี้ ตัวเน้นเน้นตัวใดครับพ่อ
อันใด
ลาวลาวพัฒนาเน้นตัวใดเนี่ย
ลาวอ่ะลาวเน้นสามหกสามเจ็ด
ลาวเน้นไปที่สามหกสามเจ็ดครับพ่อ
เออสี่แปดสี่เก้า
สี่แปดแล้วก็สี่เก้าเนาะค่ะ เน้นให้สี่ชุดสี่หางเน้นๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะลาวพัฒนาเนาะ สามหกสามเจ็ดสี่แปดแล้วก็สี่เก้าเนาะค่ะอ้าวแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อนี่คือชุดเต็มเซียนวาปีปทุมเนาะค่ะลาวพัฒนาต่อไปจะเป็นสูตรห้าน้อยเนาะค่ะอ้าวห้าน้อยเฮาหลังจากยิ้มรับทรัพย์กันไปรัวๆแล้วเนาะค่ะยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาน้ำชมแก้แค้นได้สำเร็จเนาะค่ะงวดนี้
เออ
รุ่นต่อเลยนะพ่อมื้อนี้เลขวิ่งได้ตัวใดครับพ่อ
มื้อนี้วิ่งแปดกับเก้า
วันนี้วิ่งแปดกับเก้าค่ะพ่อ
จับคู่มีหกแปดหกเก้า
จับคู่มีหกแปด หกเก้าค่ะพ่อ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะพ่อ
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่ง แปดสองค่ะพ่อ
เก้าสองเก้าสาม
เก้าสอง แล้วก็ เก้าสามค่ะพ่อ
อันนี้ก็ศูนย์แปด
มีศูนย์แปดค่ะ
สองศูนย์สามศูนย์
แล้วก็สองศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ค่ะพ่อ โอเค
เออ
ชุดเต็มสิบสองชุดเนาะพ่อเนาะ คือเก่าเนาะ
เออ
อ่ามื้อนี้หลักร้อยมีบ่พ่อได้จัดให้บ่มื้อนี้หลัก
หลักร้อยมีอยู่หกกับแปด
หลักร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวนะ หลักร้อยมีหกกับแปดนะคะอ่าพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักเชเลขสามตัวจะจังจัดใส่เนาะพ่อเนาะงวดนี้พอเฮาจัดให้สิบสองชุดมีหกแปด
เออ แม่น
หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์แปด สองศูนย์แล้วก็สามศูนย์ถูกต้องเนาะพ่อ
เออ
อ่าเน้นตัวใดเนี่ยค่ะพ่อละห้าน้อยเฮา
มื้อนี้เน้นหกแปดหกเก้า
เน้นไปที่หกแปด หกเก้าค่ะพ่อ
เออเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ
เออวันนี้ก็แปดสอง
แล้วก็มีแปดสองค่ะพ่อ
เออแล้วก็เก้าสาม
แล้วก็เก้าสามเนาะค่ะ พอเฮาเน้นให้ฟันให้หกชุดหกหาง
เออ
มีหกแปด หกเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดสอง แล้วก็เก้าสามนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะมื้อนี้มั่นใจคือเก่าเด้อห้าน้อยเฮาพ่อ
เออมันใจก็ล่ะ
ค่ะ ให้เขารั่วแต่ก็รั่วยกช่องเนาะพ่อเนาะอ่างวดนี้ก็
อืม
มักชอบเลขกับพ่อเฮากับพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะ เพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันอีกเนาะพ่อเนาะอ้าวขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันในช่องแพรพารวยด้วยค่ะพ่อเด้อให้พ่อได้โชคได้มานแล้วก็แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานกับพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
แม่น